ผมอยากไปงาน TGSBIG สองพันสิบหก อ่ะ แต่แฟนผมบอกมาว่าเงี้ย ฮัลโหลที่รักจ๋าเขาอยากไปงาน TGSBIG สองพันสิบหก อ่ะจ้าแต่เขาไม่มีตังค่าเข้าอ่ะ
ไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องไปดิ
แต่แต่แต่ว่า
แต่อะไร ถ้าไม่มีบัตรฟรีก็ไม่ต้องไป ไม่ได้ก็คือไม่ได้
เฮ้ย นี่มันเข้างาน TGSBIG สองพันสิบหก ฟรี เย็ดเค เฮ้ย ทำไงอะทำไง เข้าไปดาวน์โหลดแล้วสมัครแอปนี้ ต่อแถวที่บูธบูธบูธนี่บูธไหนวะ บูธนี่เหรอ เพียงแค่ต่อแถวที่บูธ True Money Wallet
หน้างานนะจ๊ะ
กดปุ่มจ่ายเงินและยื่นบาร์โค้ดให้พนักงานสแกน แล้วก็ได้เข้าฟรีเหรอ เฮ้ย ได้เข้างานฟรีแล้วยังได้ขนมฟรีด้วยวะ ได้รับขนมฟรีแล้ว ยังได้คูปองมาลุ้นรางวัลอีก ลุ้นรับบัตรทรูห้าพัน บาท นาฬิกา G-Shock G G-Shock G-Shock คีย์บอร์ดหูฟังแบรนด์ Razer จิ้ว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 ทีนี้เราก็เดินเข้างานแบบชิลๆต้องไปบอกที่รักแล้ว ว้าวเย้ที่รักเขามีอะไรจะบอก
อะไร เคนั้นไปได้
เย้รัก True Money Wallet ที่สุดเลย
อะไรนะ
ปะเปล่าครับ เขาพูดว่ารักที่รักที่สุดเลยจ้า
เดี๋ยวเถอะ
เย้ได้ไปงานแล้วโว้ยไหนดูตังค์ดีมีเท่าไหร่กูจะซื้อของแม่งทุกบูธเลย ไม่มีตังค่ารถแม่ดาวน์โหลดและสมัครแอป True Money Wallet ได้เข้างานฟรี มีเงินให้ แถมยังได้ลุ้นรางวัลอีกต่างหาก มาตัวเปล่าก็มีสิทธิ์ลุ้นแค่โหลดแอปนี้ก่อนเข้างานส่วนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ ซับแนวกูด้วย